ถ้า CartelDeLosSoles คือแก๊งแบบเอ่อ white collar ที่อยู่ในรัฐบาล แล้วอีกกลุ่มที่โดนด้วยอย่าง TrenDeAragua ล่ะครับ กลุ่มนี้ดูเหมือนจะเป็นแก๊งข้างถนนพันธุ์ดุมากกว่าหรือเปล่า
ใช่เลยค่ะ TrenDeAragua หรือ T D A เนี่ย คือภาพสะท้อนวิวัฒนาการของอาชญากรรมยุคใหม่ที่น่ากลัวมากๆ กลุ่มเนี้ยเริ่มจากแก๊งเล็กๆ ในเรือนจันทูคอรอนของเวเนซุเอลา แต่ภายใต้การนำของนินโยแกเรโร มันขยายอิทธิพลจนกลายเป็นองค์กรข้ามชาติที่น่าสยดสยองไปเลย
ขยายไปไหนบ้างครับ
เครือข่ายของพวกเขามีทั้งในโคลอมเบีย เปรู ชิลี แล้วก็ทำทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ค้ามนุษย์ ค้าประเวณี ลักพาตัว ฟอกเงิน คือเป็นอสูรกายที่เติบโตมาจากคุกอย่างแท้จริง
และตรงนี้แหละคือจุดเชื่อมที่สำคัญใช่ไหมครับ สหรัฐคงไม่ได้แค่จะปราบแก๊งข้างถนนธรรมดา แต่ก็เห็นความเชื่อมโยงอะไรบางอย่างที่น่ากังวลกว่านั้น
แม่นยำมากค่ะ จุดที่ทำให้สหรัฐยกระดับ T D A ให้เป็นภัยความมั่นคงแห่งชาติเนี่ย ก็คือรายงานข่าวกล่องที่ระบุว่า T D A ทำงานร่วมกับ CartelDeLosSoles
อ๋อ
และที่สำคัญไปกว่านั้นคือได้รับการสนับสนุนวัตถุจากรัฐบาลมาดูโรด้วย การเชื่อมโยงเนี่ยแหละค่ะ คือเหตุผลทางกฎหมายทั้งหมดที่ใช้ในการเปลี่ยนสถานะจากอาชญากร ให้กลายเป็นผู้ก่อการร้าย
เทียบเท่ากับอัลคออิดะหรือไอซิสในสายตาของรัฐบาลสหรัฐไปเลย
ใช่ค่ะ มีอีก หก กลุ่มใหญ่ในลาตินอเมริกาที่โดนขึ้นบัญชี F T O ไปพร้อมๆกันเลย ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส สิบสาม ที่โหดเหี้ยมมากๆ หรือ Sinaloa Cartel กับ ซี เจ เอ็น จี ในเม็กซิโก
คือเขาพยายามจะสื่อว่าอะไรครับการทำแบบนี้
สิ่งที่เขาพยายามจะสื่อก็คือ นี่ไม่ใช่แก๊งค้ายาธรรมดาธรรมดาที่ต่างคนต่างทำนะ แต่มันคือเครือข่ายก่อการร้ายข้ามชาติที่เชื่อมโยงกันหมด เป็นการส่งสัญญาณชัดเจนว่า จากนี้ไปกระบวนการยุติธรรมแบบเดิมๆมันไม่พอแล้ว ต้องใช้มาตรการระดับสงครามเท่านั้น